ตอนนี้คุณลุงก็เอาดินออกแล้ว แล้วก็กำลังเอามะพร้าวลงไปวาง เพื่อไม่ให้ดิน เพื่อไม่ให้รากของไม้ลงไปดิน เพราะมันลงไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นพืชจากธรรมชาติเหมือนมะพร้าวนี่นะคะ แล้วก็มันสามารถที่จะเดินรากไปได้ แล้วก็เดินรากเกี่ยวกับตอไม้ได้นะคะ
เอาออกหมด
เอาออกเลยค่ะคุณลุง เพราะว่ามันไม่สามารถเดินรากไปได้ ไอ้ที่ลงข้างล่างก็ไปเจอดินอีกนะ เห็นไหมคะ ดูมันก็เลยมีแต่เน่าเสื่อมโทรมไป ใช้กรรไกรเลยคุณลุงให้เป็นประโยชน์ข้างหลังนะคะ ตัดเลย มัดใหม่นะคะ อันนี้ป้าเพิ่งจะมามัดเก็บขึ้น ฟางยังใหม่ๆอยู่ แต่ว่าก็ตอพาล้มนะคะ เนี่ย ไม้พาล้ม ไม้ค้ำยันเอาดึงออกเลยคุณ มันผุ มันผุ มันพัง มันก็เลยพาล้มนั่นเองนะคะ ทีนี้คุณลุงก็เอาไผ่ใหม่มา เอาลำไผ่มาตัดทำหลักให้ไม้ใหม่นะคะ แล้วก็ใช้กาบมะพร้าว เปลือกมะพร้าวเนี่ยมารอง แล้วมันก็คงจะเดินรากไปได้บนวัสดุธรรมชาตินะคะ แล้วก็ตอไม้นั้นมันก็สามารถที่จะเลื้อยมาได้ เมื่อก่อนเลื้อยมาไม่ได้ เพราะว่าอยู่ในกระถางนั่นเอง อยู่ในกระถางที่เป็นพลาสติกนะคะ มันก็พยายามที่จะเลื้อยเกาะอยู่นะ ตอนแรกมันก็งามๆ มันก็เกาะได้อะ ทำไปทำมามันก็ทรุดโทรมไปนั่นเอง มันก็ทรุด เดี๋ยวป้าจะไปเอามะพร้าวสับใส่อีกแนบข้างอีกนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณลุงก็กำลังเอาไม้เอื้องแววมยุรา ไม้ดอกของป้าขึ้นไปไว้บนต้นไม้ให้นะคะ ก็เอาไปมัดใส่คาคบไม้กิ่งไม้เอาไว้ ให้รากเดินไปกับต้นไม้นะคะ ตาไม่ต้องดึงไอ้ยอดของต้นเม็กออกนะ ให้มันเป็นร่มเงาให้ เพราะว่าตัวนี้มันหน้าแล้งรออยู่ข้างหน้ามันแดด ฮะ
มาตัดลง เป็นมัดเองเลย
กรรไกร กรรไกร ซุมนี้บ่คันเฮ็ดตัวนี้ตา เนี่ย ซุมนี้บ่คันเฮ็ดอยู่ ยังไม่ได้มัดขึ้นให้ใหม่ โอ้โห เอาใส่กระเป๋าตัวเองไว้เลย
มีนะ มันใส่บ่ได้
ทำไมอ่ะ
บ่มีมือสิไปเฮ็ด
เอาขึ้นกี่อันแล้วนี่ มันให้มันอยู่ ไม่ได้เอาสแลนมาคลุมบ่ตา
บ่คลุมนะ มันปงหากมันไป
มันสิบ่แห้งก่อนบ่ บ่เอาแนวคลุม
น้ำหดแล้ว ค่อยหดไป
กาบบักพร้าวใส่ สแลนใส่ คือจั่งเคยเฮ็ดแหม อันนี้มันจะไม่เสี่ยงเกินไปบ่นี่ มันบ่ได้หดทุกมื้อเด้อน้ำ คือน้ำไม่ได้รดทุกวันนะ เอาออกซะซุมนี่ อะ ตัดออก ตัดฟางเก่าออกนี่ เอา นี่ ฉันหมายถึงเอาอันนี้ออกให้แน่ มันรก หมดปลดออกได้ง่ายเด้ มันต้อง มันถูกมัดเอาไว้อย่างแน่น ถ้ามันเอาออกง่ายนะ ดิฉันเอาออกนานแล้ว เออ เอาออกมา ไว้ถ้าแต่งอีก ดึงพวกอันเก่าออกมาไว้ เดี๋ยวดิฉันจะแต่งกิ่งเอาอีก เดี๋ยว